กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้กับพ่อกับลุงโบเก่านี่แหละครับ มื้อนี้ลุงโบสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการลงจับปลาครับ หนองตะวันว่าซั่น อยู่ทางบ้านตาดแล้วพี่น้องเอา มื้อนี้ก็ เซียนเฮาประมาณ20กว่าเซียน มีทั้งแหทั้งสะดุ้งนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ราคาบัตรอยู่200 บาทครับ แต่ว่ามาย่ำใดกะบ่ค่อยพลาดครับมื้อนี้เน้นปลาธรรมชาติเป็นพิเศษว่าซั่นเพราะว่าปลาบ่ได้ปล่อยดอกพี่น้อง ของตาวันปลาบ่ได้ปล่อยครับ เน้นปลาธรรมชาติจากสิมาแต่ไสต่อแต่ไสแหละพี่น้องก็สิมาโฮมกันอยู่นี่แหละครับผม เอาเบิ่งบรรยากาศซะก่อนพี่น้องในหนองเป็นจังได เอา นี่ก็กำลังไปเตรียมโตครับ ว่าแล้วครับเทิงสะดุ้งเทิงแหครับพี่น้อง มื้อนี้จะเน้นสะดุ้งทีครับ แหทีเอานี่ก็คือเซียนโอเล่ผู้จัดครับ เอา
ครับหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วหน่อยบอสขึ้นตั้งฟ้า
สอง
เอาละเอาบนฟ้าเลยเลย
เอาลงแล้วพี่น้องแหแรกสะดุ้งแรกครับผมเอาเบิ่งกันครับ ลงกันแบบ ง่ายๆครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับน้องตาวันครับพี่น้อง เอา น้องตาวันพี่น้องเป็นไงครับสะดุ้งแรกแหแรกครับ มาบ่ว่าซั่น
ผู้ช่วยก็จะไปแก่ลบเลย
เอา เห็นปลาน้อยครับบ่เอาครับอยากได้ตัวใหญ่พี่น้อง ปลาสูดปลาสูดปลาขาวสูดครับหรือปลากระสูบพี่น้อง คนภาคกลางเงินปลากระสูบครับ ปลาธรรมชาติพี่น้องเอา
เดี๋ยวพยกไปไม่ได้ประตูแล้วนะ
บ้านลุงโบเอิ้นปลาสูด
เอาแท้แกละนี่ยังไม่ยังอ่ะ แกเจ้าแมงบ่
เอาบุญครับ
น้อย ระวังเอาไปโอ้ใส่แล้วลูกใส่กันมั่งหมดเลย
ฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาสะดุ้งมือก็เต้นดงเด้งดงเด้งดีแท้ <coughs> เอาพอได้ครับพอได้ <coughs> พอได้เก็บพอได้เก็บพี่น้องเอาสุดยอดครับเอาแหเป็นได้แหกำลังบิดบิดอยู่ครับ แหเป็นได้แห
เลิกก็ไปไก่เนาะโอ้ยมันเครื่องเนี่ยโอ้เนี่ย เขาแตก ออกมัด
มันได้คือไปอยู่หัน เอากับพ่อได้ครับแหครับเอาเห็นตัวปลาอยู่ครับพี่น้อง ปลาคือสิตัวน้อยแท้ปีนี้รอดเบิดว่าสั่นมา เอามาแล้วครับตื่นแล้วครับปลาตื่นแล้วพี่น้องมา แมนแล้วแมนแล้วเอาเริ่มเห็น วี่แววว่าปลาสิได้กันหลายครับ เอามา เอาสะดุ้งคุณเวงได้สะดุ้งคุณมา เอาพอเห็นตัวปลาครับ โอ้ยพี่น้องก็สะดุ้งนี่เอามา แตกโพๆเลยครับ รอดออกเบิดตัวน้อยเหลือแต่ตัวที่มันค่าอยู่ครับ เอาไม่ยังเต้นอยู่นั่นเอาได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่มา ขาวสูดขาวสูดมา
เอาไปเย็ดท้องคือหมายไปเย็ดท้อง
เอาแนวใส่ไหมเล่านะ
ปาตู
โอ้ยเอามาแล้วปลาตื้นแล้ววันนี้ ไอ้เป็นกอบเป็นกำพี่น้องเอ้ยเอา สุดยอดสุดยอด เอามาปลามาแล้วปลามาแล้วว่าสั่น เอาปลาเพิ่นมาแล้วว่าสั่นได้เป็นกอบเป็นกำพี่น้อง
โทษเฮ็ดไปแล้วไปแล้วไม่กินไปแล้ว
ปลาสูตรเอาอีกแล้วปลาสูตรครับ ไปแล้วครับปลาสูตรครับ สองตัวแล้วพี่น้อง
ไต่พังบ่
เอาทั้งหุ่นก็ได้ครับ
มันยังขึ้นในร้านเถอะเนี่ย แล้วว่าถุงปลาให้เราปะเนี่ย
เต้นดีแล้วครับ
เอาเป็นว่าโอ้ได้ฮอดปลาสูด
เอาตอนนี้ก็เต้นตรงนี้ตรงนี้เรียกพี่น้อง เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้เอา ปลาเริ่มตื่นแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วครับปลาครับ
ปลาสูดปลาสูด
เอานี่ก็น้องแนงน้องแนงเลยพี่น้องเต้นดีครับ ปลาตื่นสวยพี่น้อง
เอาข้าเอาข้านี่เอาข้าเอาข้าเอาข้า สู้ของโบกความปลาสูดเด้อปลาสูดเด้
ใส่
อปลาสูด
เอาปลาสูดครับปลาสูดโอ้ยตัวงามดีครับปลาสูดครับสุดยอด เอามาแล้วครับจังหวะนี้พี่น้องมา พอได้ครับพอได้ครับเอา เอามา เอาพอได้ครับจังหวะนี้ก็พอได้ครับเอาจังหวะนี้ก็พอได้ครับเอา จังหวะนี้ก็ได้ครับ โอ้เอาได้เยอะครับเสียเหนียวได้เยอะได้เยอะได้หลายเยอะครับ เอาขึ้นได้จะปาดขาวสุด ไม่แล้วครับ เอากับเพราะอะไรครับ ปลาขาวพี่น้องเป็นพิเศษ
เอามาสิบเลยได้หลายวันนั้น
มา เอาเพราะอะไรครับเพราะอะไร เอามาแล้วครับ เอามาแล้ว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 มา ได้เยอะได้เยอะ อาเย็นป่านวลจันทร์ครับ
มันก็มาแต่ไปอยู่ฟังนี่
นวลจันทร์น้อยครับ ปลากระฟัง เอามาแตกพัวๆแล้วครับ ได้เยอะครับจังหวะนี้เอา เต็มเต็มครับ ไปแล้วครับเขาเลยครับเอาได้เก็บได้เก็บ เอาผู้ที่สนใจลาบเหนียวครับมาแล้วครับ เอายกไอ้เบิ้งนะยกไอ้เบิ้งนะ เอา สุดยอด
ตั้งให้เศร้าอย่างนี้ สุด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 
เอาสุดยอดสุดยอด
โอ้ยสาม
เอาได้แล้วครับ
เอาอบตเนี่ยแท้อบตเนี่ยแท้พ่ออบต เอา เดี๋ยวไม่หัวกันมา ปานไทยเที่ยวฟังได้พี่น้อง ขึ้นมาได้ คนละเครื่องคนละเครื่องคนละเครื่อง หารสองเด้อ หารสองเด้อแม่นะหารสอง
เอาเข้าสุดหมดแล้วครับพี่น้อง
หารสองนี่เด้อ ไหนโบมไอ้เนี้ย
ได้ตักแล้วครับยังเลยพี่น้อง
คือวันถึงมันอยู่
เอาปลาสูตรก็ได้ครับ ขาวสูตรพี่น้อง สุดยอด
เขาดังเสียใจอยู่เด้กันก่อนก็ดีใจอยู่ ป่ายั่งนะป่าตัว เจ๊แดงจะไม่ต้องหาอะไรเจ๊แดง
โอ้ยกะว่าสิบ่หานั่นละ
ขึ้นรถเจ้าเสียบ้านขึ้นนะขึ้นนะ
เสียผู้เดียวตั้ง400เห็นบ่
ยกขึ้นทั้งสูงยกขึ้นทั้งสูง สุดยอดสุดยอด
แหบ่ แห บ่แล้วเนี่ยมันเป็นขนมนี่นะ
เอาโดดโดดโดด ปลาตะเพียนพี่น้อง เอา
มาได้มานั่นมา เดี๋ยว
คนก็เริ่มเหย้าแล้วครับ ทั้งเหย้าป่าทั้งเหย้าแดดพี่น้องเอา นินใหญ่ว่าซั่นนินใหญ่นินใหญ่ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ยมันตื่นแหเขาสะดุ้งไปเนี่ยเอา ปลาขาวสูตรปลาขาวสูตร มา โอ้ มันแต่ คนน่ะ หมานแล้วเว้ยเฮ้ย เอา หมาน ยกไปยกมาหลุดมือซะแล้วล่ะน่ะ เอาไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ มาแล้วมาแล้วป่าไงมาแล้ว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  เอา ยี่สกโอ้บ่เป็นยี่สกปลากระสูบปลากระสูบ ปลาเขาสูตรแล้วพี่น้อง สองตัวมันตัวน่ะนะเอานวลจันทร์ตัวนึงบ่ ปลาสูตรเบิดมาสั้น มา มาเป็นหมูเป็นหมูพี่น้องเสีย เป็นตาผู้บ่ได้เป็นตาเสียดายครับ เอาเต้นออกเลยวะเนี่ย ยังล่ะอยู่วะอยู่วะ เอาอยู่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 จังหวะนี้อยู่อยู่พี่น้อง มาแม่มาแล้วครับหมูนี่มาแล้วหมูเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังหวะเนี่ยเอามา หมูนี่ครับ เอาหมูนี่ก็เข้าอีกแล้วครับ ฮะ ว้ายเหลือ3ตัวสั่นหลายๆ เอ้า ดุกบ่ดุกหน่อยดุกงามๆเลยนะ ละวันเทีเดียวเราใครแน่เลย แหใครแหยืมป่ะเนี่ย บ่มันแหจะของใช่ป่ะเนี่ยเอาสุดยอดไปแล้วครับได้แล้วพี่น้อง เอาไปยังหรอพ่อ คอป่ะ คออีกแล้วพี่น้อง3ตัวแล้วครับ ก้อนนั้นก็ได้ครับก้อนที่เขาจะมาถ่ายทำเอา สุดยอด เอาได้แล้วได้แล้ว ปลายังครับปลาดุกป่ะ เอาปลาดุกอีกแล้วพี่น้องปลาดุกอีกแล้วครับ โอ้ยแหเดียวนี่คือได้หลายตัวแต่เนาะ เอา ได้แล้วครับผมได้แล้วได้แล้วปลากดครับ ปลาคอน้อย โอ้ ปลาคอน้อยว่าสั้นโอ้บ่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ไงเยอะเอาสุดยอดครับ เอามาใส่กัด ถุงเอาพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มขึ้นจากหนองแล้วล่ะครับ เพราะว่า แดดค่อนข้างร้อนพี่น้องเอาพ่อแล้วล่ะว่าสั้น เมื่อวานเราก็ไปหนองเรือบ่พ่อว่านเนี่ย เป็นได้ป่าว่าหนองเรือว่าน เอาเมื่อวานนี่ไปหนองเรือมื้อนี้มาเลี้ยหนองว่าสั้น เอาบ่หมานแต่ว่าสั้นเพิ่นว่า แต่ว่ากาพ่อได้อยู่ได้กินเนาะพ่อเนาะ บ่ขาดทุนดอกว่าสั้นว่า เอามามวนมาซืนเนี่ยเราพี่น้องเอา มาร่วมกิจกรรมน้ำกันครับโดนๆมาพอกันเทื่อนึงพี่น้อง เอาไปเบิ่งผลงานของเราครับหลังจากขึ้นจากหนองว่า ว่าสิ เป็นยังไงได้หลายบ่ว่าสั้นเอาเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง นี่ก็ พอผู้ใหญ่อบตว่าสั้นเอา เราสิได้หลายสำใดพอเอาเบิ่งได้ครับ พี่น้องเอ้ยเอา เป็นได้พ่อมื้อนี่ เมีย <laughs> บอกคำเดียวว่าเมียว่าสั้น เอา นี่แหละครับผม เอาพอได้ครับพอได้ครับ ปลามันตัวน้อยว่าสั่นกะถือว่าโอเคที่พี่น้องบาทละ200 บาทครับผม เอาสุดยอด เอาพี่น้องเบิ้งครับน้องเปตองครับได้ปลาครับ หา ปลาที่มันภูมิใจครับ มื้อนี้เบ้งได้ปลาโอเคปะ สุดยอดเอา ขอบคุณครับ เบิ้งอีพ่อย่าว่าสั่นว่า แหกับแหอัน ยืมมาดอกว่าสั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับเอาอุ้มอุ้มไปเบิ้งได้พ่ออุ้มอุ้มได้อุ้มอุ้มได้กับนั่นแหละบ่ต้องเอาออก นี่แหละครับผม สุดยอด นี่แหละครับผมตัวนี้ก็ได้โล2 โลเลยเพราะว่า ประมาณ2 โลได้สุดยอดครับผมเอา อยู่ในนี้ก็ได้ครับ โอ้ยบาทละ200ครับสุดยอดเอา เนี่ยครับได้กันทุกคนพี่น้องเอาเซียนโอเล่จัดครับผม อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกันมาคลิปสนุกๆแบบนี้เริ่มติดตามชมทางช่อง YouTube ไทยอีสานเฮาด้วยพี่น้อง หันมาคลิปนี้ก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามให้ลุงโบน้ำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับทีมงานทุกคนรับพี่น้องเอ้ามื้อนี้ลุงโบขอโตพ่อแม่พี่น้องเมื่อบ้านก่อน พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ